ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็ intrend
พื้นที่ส่วนหนึ่งของเกาะสุกรนะคะ ก็จะเป็นป่าชายเลนค่ะ วันนี้นะคะ ชาวบ้านก็เลยชวนโบกับน้องคลิฟค่ะ มาช่วยกันปลูกป่าโกงกางนั่นเองค่ะ รู้จักไหมคะ ป่าโกงกางเป็นอะไร
ไม่รู้จักค่ะ
เป็นอะไรพี่เอาอธิบายให้น้องสิคะ
ป่าโกงกางครับก็คือป่าชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณชายทะเลนะครับแล้วก็ป่าโกงกางเนี่ยจะมีประโยชน์หลายๆอย่างเลยแล้วก็จะมีประโยชน์เช่นเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำเล็กๆนะครับเป็นแนวกันชนของมรสุมต่างๆนะครับแล้วก็ป่าโกงกางเนี่ยยังสร้างความสมดุลนะครับให้กับท้องทะเลไทยอีกมากมายด้วย
พี่อัพคะแล้วที่โผล่ๆนี่คืออะไรเหรอคะ
ที่โผล่นี้ใช่ไหมครับ นี่มันคือรากนะครับรากของต้นโกงกางไงมันขึ้นมาหายใจน้องคลิปสงสัยไหมครับว่าพี่ฮับถือไม้นี้ทำไม
สงสัยค่ะ
เดี๋ยวที่จะปลูกนะครับเดี๋ยวเราจะปัก ลงไปเลย ปักลงไปแล้วก็ให้น้องคลิปนะ
น้องพริกปลูกเลย
แย่ลงไปเลย
ใส่ด้านไหน
ใช่
ด้านไหนลง
ก็ปิด
พี่อัพคะถ้าสมมุติเราเหยียบรากอันนี้มันจะตายไหมคะ
มันก็ยังไม่ตายนะครับเพราะว่าต้นนึงเนี่ยมันก็มีรากหลายอันเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับเราอย่าไปเหยียบมันดีกว่าแล้วน้องคลิปอยากเห็นตอนมันเจริญออกไหม
อยากค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวปีหน้าน้องคลิปมาใหม่นะ
ค่ะ
มาอีกครั้ง
ลึกพอไหมคะเนี่ย
เพิ่มขึ้นเร็ว
เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง น้องโบต้องใช้กำลังหน่อย <laughs> เพิ่มกำลังอีกหน่อย
ได้แค่เนี้ยอะ เอ๊ะจ้าคะอย่างเราปลูกป่าโกงกางนี่จะต้องมาในช่วงไหนอะคะเช้าๆอย่างนี้ได้ไหมคะ
เราต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงด้วย
เพราะอย่างนี้นี่น้ำก็กำลังเริ่มขึ้นมาแล้ว
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วพอน้ำขึ้นเราก็ปลูกไม่ได้ต้องรอให้น้ำลงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วอย่างโบมาเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาปลูกป่าชายเลนมากนักนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มาแล้วอย่างนี้ได้ปลูกก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะคะไม่จำเป็นต้องมาปลูกป่าโกงกางก็ได้ปลูกต้นไม้อยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะหรือว่าเพียงแค่ช่วยกันรักษาความสะอาดแค่นี้ก็จะแบบทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ
วันหนึ่งมันจะโตเท่านี้แล้วก็เท่านี้แล้วก็เท่านู่น
เมื่อสักครู่นี้นะคะ พวกเราเนี่ยได้เห็นโลมาด้วยค่ะ มากันตั้ง3ตัวน่ะนู่นตรงนู้นแต่เสียดายค่ะว่ากล้องเนี่ยเก็บภาพไม่ทันนะคะ บริเวณตรงนี้โลมาจะเข้ามาบ่อยไหมคะน้องอัพ
เข้ามาบ่อยมากเลยครับโดยเฉพาะที่นี่นะครับปากคลองบ้านแหลมนะครับ
ค่ะ
โลมาเนี่ยจะเข้ามาหาหญ้าทะเลนะครับแล้วก็จะมาว่ายน้ำเล่นอยู่เป็นประจำเลยครับพี่โบมาทักทายชาวบ้าน
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นไกลๆเนาะ
ใช่
และนอกจากโลมาแล้วเห็นบอกว่าบนเกาะเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็จะพบพยูนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าเกาะสุกรเนี่ยครับโดยเฉพาะในทะเลฝั่ง นี้นะครับจะมีหญ้าทะเล อยู่อย่างชุกชุมเลยทีเดียว
เชื่อแล้วค่ะว่าน้องคลิฟชอบทะเลจริงๆ พอได้เดินเล่นริมทะเล แววตาก็เปี่ยมสุขให้เห็นจริงๆค่ะ
ปูยังตัวใหญ่เลยค่ะ แต่ห้ามจับเขาไปไว้ที่บ้านนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่ตามทะเลค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องคลิปมาเที่ยวนี่สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ หนูได้เรียนรู้ว่าการทำขนมเป็นยังไง ทำตั๊กแตนเป็นยังไง ได้นั่งรถที่หนูไม่เคยนั่งด้วยค่ะ อยู่ที่กรุงเทพก็เคยกินแต่พิซซ่า โดนัท อยู่ที่นี่ก็ได้กินขนมแปลกๆด้วยค่ะ ได้ปลูกป่าด้วยค่ะ
พี่หมอก็รู้สึกภูมิใจจริงๆเลยนะคะ ดีใจจริงๆเลยที่อย่างน้อยเนี่ยทำให้น้องคลิปเนี่ยได้มีประสบการณ์ใหม่ๆเนาะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ยังมีเพื่อนใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
พี่อัพคะแล้วพี่อัพเกิดที่เกาะสุกรไหมคะ
ใช่ครับพี่ก็เป็นคนเกิดที่เกาะสุกรครับอยู่มาที่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้ว
พี่อัพรักเกาะสุกรไหมคะ
ถ้าถามว่าพี่รักเกาะสุกรไหมพี่ก็บอกว่ารักครับบอกได้อย่างเต็มปากเลย
แล้วน้องอัพรู้สึกยังไงบ้างที่น้องคลิปมาเที่ยวบ้าน
ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งเลยที่น้องคลิปเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกเรานะครับชาวเกาะสุกรแล้วก็เราเนี่ยได้สอนน้องคลิปในการปลูกป่าชายเลนอะไรเป็นต้นนะครับและหวังว่าน้องคลิปนะครับจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปบอกเพื่อนๆด้วยแล้วน้องคลิปอย่าลืมนะครับป่าที่น้องคลิปปลูกไว้อะปีหน้ามาจะใหญ่ขึ้นแล้วนะน้องคลิปต้องกลับมาดูให้ได้เลยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คำสัญญาของเด็กๆ อย่าคิดว่าไม่มีความหมายนะคะ เพราะน้องคลิฟบอกกับโบว่าปีหน้าจะกลับมาที่นี่ใหม่ จะพาคุณพ่อคุณแม่และคุณย่ามาเที่ยวเกาะสุกร มาดูต้นโกงกางของน้องคลิฟ มารู้จักเพื่อนใหม่ของน้องคลิฟที่นี่ค่ะ คุณผู้ชมหากอยากร่วมเดินทางไปกับเราเหมือนน้องคลิฟแล้วก็ส่งเรื่องราวความประทับใจในการท่องเที่ยวของคุณมายังที่อยู่ที่ปรากฏนี้นะคะ ไม่แน่ค่ะ คุณอาจจะได้ประสบการณ์ท่องเที่ยวใหม่ๆไปพร้อมกับพวกเราก็ได้ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาร่ำลาเกาะสุกรแล้วค่ะ น้องคลิฟแอบเซอร์ไพรส์พี่อัพด้วยการมอบลูกบอลไว้ให้เป็นที่ระลึกก่อนจะลากลับ โบจากเกาะสุกรมาพร้อมกับความอิ่มใจที่ทำให้แขกคนพิเศษของเราได้ทั้งเพื่อนใหม่และประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆกลับบ้านสมใจพบกับรายการเที่ยวไทยไม่ตกยุคได้ใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเกาะ
เกาะอะไร <laughs> ระวังไหม้นะกลับด้วย
กลับไม่ได้
อร่อยไหม
เหมือนพิซซ่า
พิซซ่าเกาะสุกร
อยู่ที่กรุงเทพหนูเคยเล่นแต่ของเล่นพลาสติกแต่โชคดีมากเลยค่ะที่คุณยายสานของเล่นจากไม้ ใบ ยิ้ม
สองหนุ่มเอาไง
พี่อัพคะเราถ้าสมมติเราเหลียบ
เหลียบ
ปูทะเล อะไรนะ
ปูทะเลยังตัวใหญ่เลย